ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย Islamic Bank of Thailand ประวัติความเป็นมา ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นธนาคารที่ดำเนินธุรกรรมโดยปราศจากดอกเบี้ย แต่อยู่บนหลักการกำไรขาดทุนร่วมกัน และดำเนินธุรกิจตามพรบธนาคารอิสลาม ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีคณะที่ปรึกษาด้านศาสนาให้คำแนะนำ ตรวจสอบ เพื่อให้ธนาคารดำเนินงานถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม สัญลักษณ์แรกเริ่มของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นดังนี้ สีเขียวที่เห็น เป็นรูปโดมคือมัสยิด เป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิม คือความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นจุดรวมทางด้านจิตใจ พลัง และความสามัคคี สีทอง เป็นลักษณะของลายกนกศิลปะไทย แสดงถึงความสมานฉันท์ผูกพันของพี่น้องไทยทั่วประเทศ และความรุ่งโรจน์ สีน้ำเงิน เป็นรูปมือ แสดงถึงการขอพรจากพระเจ้า เป็นลักษณะการโอบอุ้ม เชิดชู การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันเป็นหลักปฏิบัติในทางศาสนาอิสลาม ต่อมาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของสัญลักษณ์ของธนาคาร จนได้รูปแบบปัจจุบันเป็นดังนี้ สีเหลืองทองที่เห็น หมายถึง พลังแห่งแสงสว่างของศาสนาอิสลาม ที่ให้ความสว่างไสวแก่ผู้คนทุกชาติทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน ส่วนสีเขียว หมายถึงความเจริญงอกงามอย่างมั่นคง รุ่งโรจน์และสดใส องค์ประกอบหลักของสัญลักษณ์ของธนาคารอิสลาม ประกอบด้วย อาลีฟ เป็นภาษาอาหรับตัวแรกในการสะกดคำว่าอิสลาม หรือมองในอีกนัยหนึ่งคืออักษร ไอ ในคำภาษาอังกฤษว่า Islamic ซึ่งตวัดเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวและดาวสีเหลืองทอง อยู่บนพื้นสีเขียว ให้ความหมายถึงความเป็นผู้นำที่ก้าวหน้า ยั่งยืน และด้วยสีเหลืองทองนั้น สื่อถึงพลังแห่งความสว่างไสว เคียงคู่กับดวงดาว เสมือนการเกื้อกูล โอบอุ้มซึ่งกันและกัน พร้อมรวมใจสามัคคี เพื่อขับเคลื่อนองค์กรสู่ความมั่นคง และความสำเร็จตลอดกาล แนวคิดเริ่มแรกในการจัดตั้งธนาคารอิสลาม ได้ริเริ่มขึ้นจากความต้องการของชาวมุสลิมโดยเฉพาะ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่เป็นชาวมุสลิมที่ดำเนินชีวิตตามหลักอิสลาม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รัฐบาลจึงผลักดันให้เกิดธนาคารอิสลามขึ้นในรูปแบบต่างๆ เพื่อสนองความต้องการสำหรับชาวไทยมุสลิม ให้มีช่องทางการเงินที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม และด้วยความตั้งใจของรัฐบาลนี้เอง ที่จะทำให้ธนาคารอิสลามถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นเอกเทศ และถูกต้องตามกฎหมาย จึงได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังจัดเตรียมพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย นำเสนอสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาผ่านออกมาเป็นกฎหมาย และสำเร็จในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ธนาคารอิสลาม จัดตั้งตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง ด้วยทุนจดทะเบียนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท และเริ่มเปิดดำเนินกิจการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีสำนักงานใหญ่และสาขาแห่งแรกอยู่ที่คลองตัน จากนั้นก็เริ่มทยอยเปิดสาขาในกรุงเทพและพื้นที่ภาคใต้ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ธนาคารอิสลามได้มีสาขารวมทั้งสิ้นกว่า เก้า สาขา วิสัยทัศน์คือ เป็นธนาคารอิสลามที่ก้าวสู่การเป็นเลิศด้าน Retail Banking และสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการเสริมสร้างเศรษฐกิจและสังคม พันธกิจของธนาคารอิสลาม คือ หนึ่ง มีบริการที่เป็นเลิศด้วยมิติความถูกต้อง รวดเร็ว และประทับใจ สอง มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศตอบสนองความต้องการของลูกค้า และสามารถแข่งขันในตลาดได้ สาม มีระบบสารสนเทศที่เป็นเลิศในมิติของการให้บริการลูกค้า การสื่อสาร และการสนับสนุนต่องานบริหารภายใน สี่ กำกับดูแลกิจการให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของทางการ และ ห้า มีการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลที่เป็นเลิศ ผลิตภัณฑ์และการบริการของธนาคาร เงินฝาก เงินฝากภายใต้หลักวาดีอะห์ โดยผู้ฝากอาจจะได้หรือไม่ได้ผลตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับประเภทมีดังนี้ บัญชีออมทรัพย์ ชื่อเดิมคือบัญชีรักษาทรัพย์ เป็นบัญชีที่สามารถฝากถอนได้ตามต้องการ บัญชีเดินสะพัด เป็นบัญชีกระแสรายวัน สามารถเบิกถอนได้โดยใช้เช็ค บัญชีอันฮัจญ์ เป็นบัญชีเงินฝากเพื่อสะสมเงินฝากไปทำพิธีฮัจญ์ ผู้ฝากบัญชีนี้ต้องนับถือศาสนาอิสลามเท่านั้น สมุดบัญชีฝากประจำเพื่อการลงทุน โดยฝากขั้นต่ำในแต่ละครั้งต้องไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท ที่ผู้ฝากจะได้ผลตอบแทนเมื่อครบกำหนดตามสัญญา ตามอัตราผลตอบแทนจากกำไรที่ธนาคารหามาได้ระหว่างลูกค้ากับธนาคาร ถ้าระยะเวลาฝากมาก สัดส่วนที่ลูกค้าจะได้รับกำไร ก็มากกว่าระยะเวลาที่ฝากน้อย บัญชีเงินฝากอันอามีน เปรียบเสมือนบัญชีเงินฝากประจำเพื่อการลงทุน โดยฝากขั้นต่ำเป็นจำนวนเงินที่สูงสุด ผู้ฝากจะได้ผลตอบแทนทุกเดือน แต่ห้ามถอนจนกว่าจะครบกำหนดตามสัญญา ตามอัตราผลตอบแทนจากกำไรที่ธนาคารหามาได้ระหว่างลูกค้ากับธนาคาร ถ้าระยะเวลาฝากมาก สัดส่วนที่ลูกค้าจะได้รับก็มากด้วยเช่นกัน สินเชื่อ ลักษณะการให้สินเชื่อของธนาคารจะเป็นไปตามสัญญา โดยมีการกำหนดงวดการผ่อน อัตรากำไรอย่างชัดเจน ไม่มีการขึ้น ลง เหมือนดอกเบี้ย ตลอดอายุสัญญา การดำเนินการเป็นลักษณะการค้าขาย เช่น เมื่อลูกค้าต้องการของชิ้นหนึ่ง ธนาคารจะทำการซื้อให้โดยการขายต่อให้ลูกค้า เป็นราคาของบวกกำไรที่ธนาคารต้องการ แล้วลูกค้าก็ผ่อนกับธนาคารตามสัญญา โดยมีธนาคารเป็นสินเชื่อดังนี้ แล้วลูกค้าก็ผ่อนกับธนาคารตามสัญญา โดยธนาคารมีสินเชื่อดังนี้ สินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภค โดยมีสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ซื้อรถยนต์ เพื่อการอุปโภค เพื่อการเดินทาง เพื่อการศึกษาต่อ วงเงินสัจวัต และวงเงินอเนกประสงค์ สินเชื่อเพื่อธุรกิจ สินเชื่อระยะเวลา สินเชื่อหมุนเวียน สินเชื่อเพื่อการเช่าและการซื้อ ตั๋วเงินและภาระผูกพัน สินเชื่อเพื่อการค้าต่างประเทศ การบริการอื่นๆของธนาคารก็มีเช่นกัน คือ การบริการบัตร เอ ที เอ็ม และธุรกิจปริวรรตเงินตราต่างประเทศ จากความมุ่งหวังของชาวไทยมุสลิมในระยะแรกของการดำเนินการของธนาคารอิสลาม ที่มุ่งเน้นลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายชาวไทยมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคใต้ แต่ธนาคารก็ตระหนักเสมอว่าการบริการตามแนวทางอิสลาม สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทั่วไปได้เช่นกัน โดยไม่จำกัดให้อยู่เพียงในระบบธนาคารกระแสหลัก ซึ่งอิงกับระบบดอกเบี้ย ธนาคารจึงมุ่งเน้นการสร้างผลิตภัณฑ์และการบริการของธนาคารให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า ปรับปรุงภาพลักษณ์ให้ทันสมัย และให้บริการโดยคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของลูกค้า ภายใต้หลักคุณธรรมที่ใส่ใจ ห่วงใยทุกกลุ่มสังคม เคร่งครัดในหลักศาสนาอิสลาม ยึดมั่นในสัญญาที่ตกลง และบริหารงานด้วยความโปร่งใส ด้วยเหตุนี้ ธนาคารอิสลามจึงเป็นธนาคารที่แตกต่าง และเป็นทางเลือกใหม่ให้กับทุกคน โดยไม่จำกัดเชื้อชาติและศาสนา ปัจจุบันธนาคารอิสลามมีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง มีสาขา แปดสิบสอง แห่ง ครอบคลุมทุกภูมิภาค